คุณจันเจ้ากับคุณดอกรักไม่เคยมานะคะคุณผู้ชมก็จะพามาไหว้สักการะรูปปั้นของหลวงปู่สวงนะคะรูปเหมือนนะ ตอนนี้ โอ้ยดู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  ข้าวน้ำตอนนี้มีแล้วอุดมสมบูรณ์แล้วนะคะ นี่มาถึงแล้ว อากาศไม่ร้อน เย็นสบายวันนี้ ก็ เราก็ใส่รองเท้ามาเลยนะเนี่ย
แล้วก็บอกให้ตั้งไว้เอาไว้ตรงนี้ เราไม่มีมารยาท
เออมารยาทอยู่ในตัว
ขอโทษขออภัยค่ะ ขอโทษขออภัย
มารยาทอยู่ในตัวนี่แหละ
เอารองเท้ากลับไป
นี่คือรูปปั้นหลวงปู่สวงนะคะ บางท่านก็ได้มาสักการะบ่อยบางท่านยังไม่เคยเห็นยังไม่เคยได้มา วันนี้น้ำตาลมีโอกาสมาอีกครั้งนะคะพาเพื่อนมาเนาะ เพราะว่าเพื่อนน้ำตาลไม่เคยเห็น คุณดอกรักนะคะ กำลังจุดธูปเสียงทายยังไงก็รอลุ้นด้วยกัน รอลุ้นว่าธูปเสียงทายของเราเนี่ยจะมีตัวเลขไหนออกมาให้เห็นนะคุณผู้ชม เดี๋ยวรอสักครู่แล้วกันนะคะ
ไม่ติดเหรอ
ติดไหม อ่ะจุดใหม่จุดจุดใหม่
มันลืม
ยากเหลือเกินหลวงปู่
ค่ะ
ลูกหลานก็หวังพึ่งพาบารมีหลวงปู่นี่แหละขอให้หลวงปู่ ให้โชคให้ลาภประทาน ตัวเลขเจ๋งๆให้ลูกหลานด้วย จะได้ทำบุญในวันศาสตร์ใหญ่ ดูหน้าตาแต่ละคนซิโง่เขลาเบาปัญญาทั้งนั้น
คิดว่าติดแล้วนะ
ติดแหละติดแหละ
ติดยัง
นะเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนั้นนะคุณทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะ
ทำไมยังไม่ควัน มัน ชื้นหรือเปล่า
อืมปักปักที่แบบว่าถ่ายง่ายๆหน่อยนะคุณ อ่ะ
ขายเลขสองข้างบน
เห็นยังเห็นยัง
เห็นแล้วค่ะ เห็นแล้ว
อืม
สองหนึ่งแล้วค่ะ
อ๋อ
สองหนึ่ง
ได้สองตัวแล้วเนาะ
สองหนึ่งค่ะ ตัวที่สามกำลังจะเริ่มค่ะ
ตัวที่สามยังไม่พ้น
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะรอสักครู่รอลุ้นกัน
ตอนนี้เจอเจอหัวแล้วค่ะ เจอหัวแล้วค่ะตอนนี้
เนี่ยเจ้าแม่จันเจ้าอยู่ข้างหลังวันนี้ไม่ค่อยออกสื่อนะไม่ทราบว่าเป็นอะไรนะก็ประเดี๋ยว อ่าคุณจันเจ้าบอกว่าอีกกี่วันเนี่ยจะไปที่ศาลยายไตเพราะว่าวันนั้นถูก
ไม่ทราบว่าคุณน้ำตาลนี่จะจ่ายแต่จะถ่ายแต่ตูดคนข้างหลังใช่ไหม
อ่าไม่ได้ถ่ายตูดนะคะตอนนี้อู้ดูสิเราพูดเราพูดต่อหน้าหลวงปู่เลยถ่ายหลวงปู่ค่ะ
ค่ะน้องสี
ค่ะไม่ได้ถ่ายคนสองตัวเลขนะคะ
ค่ะถ่ายไปสองตัวเลขค่ะ
ค่ะ
เป็นภาพที่ไม่สวยค่ะ
โอ้ยหลวงปู่เจ้าขาขอให้ลูกได้เงิน
อ๋อ นั่นเห็นไหมคะ
ถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยเลย
<laughs> กอดไก่แล้วตอนนี้กอดขาไก่กอดได้นะแต่ห้ามหยิบตังไก่ไปด้วยนะ
ไก่ ขอค่าไก่ เงินเยอะ
เออเงินเยอะ เนี่ยเห็นไหมคะคุณผู้ชมด้วยแรงศรัทธาทั้งนั้นเลย เห็นไหมคะว่าจะต้องมีเหรียญทุก ตัวนะคะไก่ที่มาตั้งเนี่ยดวงเศรษฐีดวงเศรษฐีรวยเงินรวยทองอ่ารวยเงินรวยทองวันนี้เราก็จะรวยเหมือนเหมือนกัน มั่งมีสีสุขเพิ่มทรัพย์
รวยเงินรวยทอง
รวยรวยไปด้วยกันนะคะ
มาค่ะ
เริ่มเห็นหัวตัวที่สามแล้วค่ะ
ยูทูบเสียงทายอยู่
ค่ะ
อ่ะที่สามโผล่มาหรือยัง
เดี๋ยวได้เลขเลยค่ะดูเอาค่ะเพื่อเห็น
เริ่มโผล่แล้วค่ะ
ได้ตัวไหนบอกหน่อย
ดูเอาเลย
นี่ไงคะจุดธูปเสียงทายอยู่
อาจจะเหมือนเลขสามแต่ก็รอลุ้นอยู่
อ๋อเหรอ
ค่ะรอลุ้นค่ะรอลุ้นค่ะ
ค่ะ มันจะ
สาธุ
ค่ะ
เหมือนจะเลขสามแต่ยังไม่ได้ชัดเจน
หลวงปู่เอ้ย มีโชคมีลาภมีเพิ่นเด้
จ้ะ
อหลวงปู่ลูกหลานมากราบมาไหว้ใจมากราบมาไหว้
ลูกหลานกำลังมาครั้งแรกค่ะ ขอจะได้ไก่มีโชคมีลาภกลับไปเด้ออย่าได้มาเสียเที่ยว ก็ถือก็จะได้กลับมาใหม่อีกรอบนึง
เด้ อหลวงปู่เด้อ แม่ในลูกจะไล่มีโชคมีลาภก็จะกลับมาหาหลวงปู่เด้
จ้าก็มีโชคมีลาภก็จะได้กลับมาหา
อ
ใหม่
เพิ่นมาแต่ไสเนาะไสเนาะ
อันนี้อยู่บ่มาจากสังขะนี่แหละอยู่บ่ไกล
โอ้
จากไกลๆทางนี้แหละ
สังขะสังขะ
อำเภอสังขะสุรินทร์ค่ะสุรินทร์
สุรินทร์
คุณพี่มาจากทางไหนคะ คุณพี่มาจากไหนคะ
ค่ะ
มาจากไหนคะ
ขอนแก่นค่ะ
มาจากขอนแก่น
โอ้ขอนแก่นมาไกล
ค่ะ
วิ่งมาไกลจัง
แท้
<laughs> ไกลค่ะ
มากี่ครั้งแล้วคะเนี่ย
เพิ่งมาค่ะ
เพิ่งมาครั้งแรก
อ่า
ทำไมได้มาที่นี่คะ
เอ่อตั้งใจค่ะ
ตั้งใจเราชมจากช่องยูทง
คือคือคือ
ยูทูบ บ้างไหมคะเนี่ย
ค่ะดู YouTube นั่นแหละตั้งดูตั้งหลายปีแล้วทีนี้แฟน
อ๋อ
สามค่ะสองหนึ่งสาม
แฟนจะบ่นหาบ่นหาบ่นหาหลวงปู่ตลอดว่าอยากมาอยากมากราบมาไหว้
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะค่ะ
พอดี หยุดหลายวัน เลยชวนลูกสาวพามาก็เลยพากันมาทั้งครอบครัวเลย
อ๋อค่ะ อ๋อเป็นบุญบารมีมากเลยนะคะวันนี้แล้วเราได้มาเจอกัน
ค่ะสา ธุลูกหลานได้มากราบมาไหว้
ขอให้โชคดีนะคะวันนี้
ค่ะสาธุ
เราจะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งอีกหลายๆครั้งถ้าโชคดีนะ
ค่ะให้กลับมาเจอกันอีก ค่ะ ค่ะเช่นกันนะคะคุณพี่
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ หลวงปู่ โปรดเมตตาลูกหลานอุ้ยคุณพี่เดินทางมาจากขอนแก่น
ตาลูกหลานแท้พูด
เดินทางมาด้วยความศรัทธา มาทั้งครอบครัวมาสักการะนะคะ
ทานเหมือนกันเลยสองหนึ่งสาม สองหนึ่งสาม อันนี้ธูปเสียงทายค่ะ
สองหนึ่งสามใช่ไหมไม่ชัดเนาะ
สองหนึ่งสามคุณ
เฮ้ย
ตัวเดียวกันกับที่ฉันเจอในต้นมะขามเลย
ใช่
นี่ค่ะ
อืม
สองหนึ่งสามอ่ะ
เนี่ยตัวเดียวกันเลยนะคะ เราดูกันที่ต้นมะขามก็คือตัวเลขนี้สองหนึ่งสามใช่ไหม
อือฮึ
ใช่ไหมคะคุณดอกรัก
อืมใช่ใช่ค่ะตัวเดียวกันเลยค่ะ
โอ้ ไม่ไม่ คือไม่คิดเลยว่าเรามาจุดธูปเสียงทายแล้วจะได้ตัวเลขเหมือนกัน
ค่ะ
ชม
ธูปเสียงทายก็คือตัวเดียวกัน
ก็ส่องไปด้วยกันนี่คือธูปเสียงทายสองหนึ่งสาม
ยังมีตัวเลขอะไรนะ หนึ่งสามอ่ะสองหนึ่งสาม
ก็ตัวเลขไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะ
ค่ะชัดค่ะชัดชัดชัด
ชัดไหมเนี่ย
ชัด
สองหนึ่งสาม แต่ดูในโทรศัพท์ไม่ชัดเลยนะคุณ
อ่าบอกนี่สักชัดค่ะสองหนึ่งสามชัดมากเลย
ใช่ แต่ถ้าเราส่องด้วยตาเปล่าเนี่ยก็จะเป็นสองหนึ่งสามชัดเจนนะคะ แต่ในโทรศัพท์ไม่ชัดเลยเนี่ยค่อยๆขยับให้ก็ยังไม่ชัดเจนนะคะคุณผู้ชม เนาะ ก็คือที่เห็นก็คือสองหนึ่งสามเนี่ยแหละ
ค่ะ สองหนึ่งสามสามไม่เห็นหัวแตกหัวโผล่แล้วคิดว่าสามอยู่แล้วความ
อืม ตัวเดียวกันกับต้นมะขามที่เราส่องนะคะที่เราลูบ
ที่ทาแป้งพับตั้งแต่แรกนะ
สองหนึ่งสาม สาธุขอบุญบารมีของของหลวงปู่ ดลบันดาล ให้ลูกหลานได้ถูกได้เฮ้อ ที่ให้มานี่ก็ขอให้ปังปัง
ไม่เห็นเลขสองชัดเจนเลยบอกสองข้างบนค่ะ
สาธุสาธุสาธุ
สองหนึ่งสามไง
อืม
ค่ะสองแล้วก็หนึ่งกลางสามข้างล่าง
หนึ่งชัดเจนเลยค่ะ
ดูดี ค่ะค่ะ ชัดค่ะ
พอดีลูกสาวก็ขอเจ้าแม่ตะเคียนก็ได้หนึ่งสาม
ไปขอที่ไหนคะ
เหรอ
อ่าเขาจุดเอ๊ะเขาเสี่ยงเซียมซีอ่ะ
แม่ตะเคียนที่ไหนคะ อ๋อเสียงเซียมซีที่ทางนู้นทาง
อ๋อ
ค่ะทางนู้นค่ะเขาก็ได้หนึ่งสามเหมือนกันค่ะ
ภูสิงห์ใช่ไหมคะทางโอ้
ค่ะ
ไปขอทางนู้นก็ได้หนึ่งสามเหมือนกันอุ้ย
ค่ะ พอดีไปเจอลอตเตอรี่ก็ได้สองใบ
ค่ะขอมีโชคมีลาภแล้วกันงวดนี้สาธุ
สาธุสาธุสาธุเนาะขอให้เราโชคดีด้วยกันนะคะ
สาธุสาธุโชคดีด้วยกันค่ะ
สองหนึ่งสามเดินทางมาไกลด้วยมาสัก
มาจากนู่นก่อนแล้วเหรอ
ค่ะ
การะมา
มาจากทางนู้นเสร็จค่อยมาทางนี้อ๋อ
มาจากทางโน้นก่อนค่ะ ค่ะ
มาด้วยความเลื่อมใสศรัทธานะคะ กับบารมีหลวงปู่สวง
มันมีแต่คนโอนเงินเข้าเอาเงินสดอะ ดูก่อน ไทโบมันก็จัดการที่นู่นก็
ไปแล้วได้ไหม แม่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  ไม่เอาลูกไม่เอา